ที่พาผู้ชมไปร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงรอบพระอุโบสถอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีที่อำเภอบางระกำที่จัดขึ้นก่อนใครกันบ้างนะคะหวังต่อยอดเป็นจุดท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นี่คือบรรยากาศที่สวยงามอย่างมากเลยนะคะกับงานลอยกระทงรอบพระอุโบสถเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปีนะคะจัดขึ้นเป็นปีที่สองของวัดสุนทรประดิษฐ์อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และจัดล่วงหน้าหนึ่งวันก็คือในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเมื่อวานนี้ก็เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่ต่างพาบุตรหลานมาร่วมลอยกระทงก่อนใครคุณเพียรไพโรจน์นายกเทศมนตรีตำบลบางระกำให้ข้อมูลนะคะว่าปีนี้เนี่ยเทศบาลตำบลบางระกำได้ร่วมกับทางวัดสุนทรประดิษฐ์นี่แหละค่ะเขาร่วมกันจัดทำกระทงนะที่ล้วนแล้วแต่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติจำนวนกว่า สองพันห้าร้อย ใบเลยนะคะให้ประชาชนได้มาร่วมลอยกระทงรอบพระอุโบสถหลังนี้เพื่อนำรายได้จากการขายกระทงมอบให้กับทางวัดสุนทรประดิษฐ์นะคะนำไปใช้บูรณะศาสนสถานภายในวัดนั่นเองค่ะ ด้วยที่ผ่านมานะคะอำเภอบางระกำมักประสบปัญหาแม่น้ำยมแห้งขอดเป็นประจำนะคะทางเทศบาลตำบลบางระกำแล้วก็วัดสุนทรประดิษฐ์จึงได้มีความคิดจัดงานลอยกระทงรอบพระอุโบสถขึ้นเพื่อสร้างเป็นจุดท่องเที่ยวทางประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของอำเภอบางระกำแล้วก็รักษาวัฒนธรรมไทยอีกทั้งเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตนะคะก็คาดว่าจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีหลังจากนี้เป็นต้นไปสำหรับวันลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะทางวัดสุนทรประดิษฐ์นะคะก็จะเปิดพื้นที่รอบพระอุโบสถนะคะให้มาลอยกระทงกันตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปยาวไปจนถึง ห้าทุ่มนะคะก็ไปกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ